ข้อของลุงทันบวบมีครับมาจาก กงไกรลาศสุโขทัยชุดนี้กี่ตัวครับพี่
5 ตัว
อายุวัวประมาณเท่าไหร่เงี้ย
ขวบกว่าทั้งนั้นแล้วครับ
ครับผม
ร้อยตัวละ 12,000
12,000
ครับ5 ตัว
นะ ครับผม
แยกก็ได้ยกก็ได้
สวยครับ 12,000 คูณ 5นะครับ
มีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งมันเล็กกับเขาหน่อยถ้าแยกก็ไปต่างหากได้ครับ ครับ
5ตัวนี้มันมีตัวเล็กสักหนึ่งตัว
มีตัวเล็กครับตัวเล็กมันเป็นบางๆมันไม่เล็กมันสูงเท่าเขาแต่มันบางเขาหน่อย
ครับไล่ชมหน่อย ตัวไหนที่ว่าบางว่าเล็ก นี่นะนี่ตัวนี้บางเล็กหน่อย
เนี่ยครับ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 บางกับเขาหน่อย
ครับผมก็ว่าราคากันไป
ครับ ก็ลองยกไปตัวละ 12,000 แล้วครับ
ครับผมมาต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
ไปมีแบบไหนพี่มา
ข้างในขายไปมั่งแล้วครับ
นี่ขายไปแล้วใช่ไหมข้างในเนี่ยนะ
ครับ ตัวละ 2,000 มั่ง 1,500 มั่ง
นี่นะ
ครับ
นี่ไปแล้วนะครับ
ครับ
ประมาณ 11,500ถึง 12,000
เป็น ครับหมื่นครับ 15,000 12,000
ครับผม มาไล่ออกมา
กดปิด
ขายไปยัง
ยังครับ
ชุดนี้กี่ตัวพี่
6 7 ตัว
ราคาเดียวกันไหมเอ่ย
ครับยกได้เลย
มาอายุวัวเท่าไหร่ไล่มา
มันมี ขวบกว่าก็มีไม่ถึงขวบก็มี
ครับ
มีอ่อนก็มี ตัวละ เปิดไว้ตัวละ 8,500
ฮะ
8,500
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นครับ
โอ้โห 8,500 เฉยๆพี่
ครับ
นี่ 8,500นะครับ
ครับเน้นดูตัวจริง
1 2 3 4 5 6 6ตัวเนาะ
6 ตัว
6ตัวนะครับตัวละ 8 7ตัวครับตัวละ 8,500 บาทครับมีไหมครับพี่น้อง
7 ตัว ครับ มีตัวโตตัวเล็กตีเหมากันไป
ตีเหมานะรวมกันไปนะ
ครับ
นี่
แยกก็ได้ยกก็ได้
โอ้โหไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้วพี่ ไปนู่นเสร็จแล้ว
เป็นไรเป็นไร
ก็จะเป็นบรามันไทยๆนะครับเป็นหน้าไทยๆนะอย่างนี้นะ นี่ 8,500 นะครับโอ้โห มีตัวบางๆเสร็จตัวนึงเนาะแต่ก็ราคาค่ากันนะมีตัวดึง
ครับครับมีตัวเล็ก มีตัวเล็กตัวเล็ก
ขึ้นดึงลงอย่างว่านะครับ
ครับ
หรือจะมาคัดมาคุยราคากัน
ถ้าไม่ชอบใจตัวเล็กก็ตัวโตก็เปลี่ยนไปตีราคาใหม่ตัวสับตัวแก่
เนาะ ครับผม
ครับตามสไตล์ตามใจ
พลิกแพงกันได้พลิกแพงกันได้นะแล้วแต่จะชอบแบบไหน
ครับ
ราคาก็ว่ากันไปนะครับแนะนำให้มาดูตัวจริง
ตัวจริงแนะนำตัวจริงครับ
ให้มาดูอย่างเดียวเลยนะครับ
<laughs> ได้
ข้อของลุงทันนะครับ
เน้นดูตัวจริงลงทัน
ครับผม
ยังไม่สะดวกมา
โอเคครับผมมาของในป้องน้องชายในโป้นัดนี้มากี่ตัวครับ
ครับ 4 5 6 7 8 ตัวครับ
8ตัว ขายไปแล้ว4
ครับ
เหลือชุดนี้4ตัว
ครับ ครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าแล้วนะ นี่นะครับเป็นบรามันอายุดีๆครับนี่ดีมันดำนี่ดำ2ขาว1แล้วก็แดงๆเหลืองๆนี่อย่างนี้
ครับ
ลองไว้ที่
ตัวละ 16,500 ครับ
16,500นะครับสำหรับไล่ทุ่งได้คูณได้แล้วครับ4ตัวนะครับ
ครับ
4ตัวคูณ 16,500 เข้าไปนะสมาชิก มา
ไป
ในป้องไล่มาดูอีกทีนึง
ไป
อีกรอบนึงนี่นะครับ 16,500 บาท ราคาร้องอยู่ต่อรองได้กินเก่งนี่กินให้โชว์กินให้ดูเลย
ทำยาพยาธิบำรุงฟรีเลยครับชุดนี้
อ้าวถ่ายพยาธิบำรุงฟรีวัคซีนฟรีนะ
ครับ
ครับผม รถรับจ้างมีพร้อมมาคุยราคากัน
ครับ ครับ
นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็คุยราคากันรถกันได้ เบอร์โทรในป้องเบอร์อะไร
083-281-2188 ครับ
โอเคครับผมถ้าชอบ4ตัวนี้โทรหาในป้องเลยนะครับ
ครับ
ข้อของพี่เอื้องวัวหล่อครับนี่วันนี้เรามีชาวต่างชาติมานำเสนอราคาวัวนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอ สีอะไรครับสีอะไร
สีฟ้าครับแต่มันซีดแล้ว
สีฟ้า
ครับ
แต่ว่าตอนนี้
มันซีดแล้ว
สีดแล้ว
ครับ
จะเป็นสีทมอนท่อนเนาะ
ครับ
ทมอนท่อน สงกรานต์ครับสงกรานต์นะนี่ควันหลงสงกรานต์ครับวันนี้มีกี่ชุดกี่ราคา
มีสองราคาครับมีสองชุด
ครับผม อันนี้โตใช่ไหม
นี้ ชุดโตครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
มันปีกว่าๆชุดนี้มี10ตัวแล้วครับ
ครับชุดนี้กี่ตัว 10ตัวนะวัวปีกว่านะครับพี่น้องครับชมนะเป็นวัวลูกอีสานเนาะ สำหรับเลี้ยงไรทุ่งครับตัวขาวนี่ก็หนังดีครับย่นย่นเลย ร้องไว้ที่
ที่15,800ครับ
15,800นะครับราคาร้องของพี่เขานี่ ชม ชุดนี้10ตัวเนาะ
ครับ
ราคาร้องยกนี่ถ้าพี่จะคัดก็มาคัดเอา
ใช่ครับ
มาแล้วข้างหลังนี่ล่ะ
นี่ขายไปแล้วครับ
โอ้โหหนังดีๆอย่างนี้ไปแล้วนะพี่นะอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ขายไปตัวละ6,500ครับ
16,500 บาท
ครับ
หัวไปเลย นี่แบบสวยๆเลยครับนี่ใครก็มาก่อนได้ก่อนนะแบบนี้นะ 16,500 นะครับไปแล้ว มาถึงอีกชุดนึง ชุดนี้เล็ก
ครับชุดนี้ลองไว้14,000กว่า13,000กว่าครับ
14,000 3,000 กว่าถึง 4,000 กว่า
ครับ
เนาะราคานะครับ 13,000 กว่าถึง 14,000 กว่าอายุวัวก็ประมาณ
8-9 เดือนประมาณนี้ครับ
ครับ 8 ถึง 9 เดือนยังไม่ถึงปีนะแบบนี้นะ นะครับโอ้โหคุณดีใช้ได้ใช้ได้ อ๋อไล่วนหน่อยครับชุดนี้มีกี่ตัว
มี13ตัวครับ
13 ตัวนะแบบนี้นะพี่น้องนะ สายเลี้ยงครับมาเลือกมาชมกันได้เลยข้อของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับ นะครับโอ้ 13,000 กว่า 14,000 กว่า
ครับ
อันนี้ 15,800ทั้งหมด3ราคา3ตัวอย่างนะครับมาเลือกกันเลยเบอร์โทรครับผม
15,000ครับ 0897020937ครับ
ครับผมมีบริการอะไรบ้าง
การแทงดังฉีดยาพยาธิวัคซีนให้ครับ
ครับผมครบนะครับนี่จ่ายแต่ค่าวัวอย่างเดียวค่ารถด้วยนะประมาณนี้นะครับข้อของพี่เอื้องวัวหล่อนะครับ
ครับ
เรามาชมของเจวิกครับวัวหล่อไซส์มินินะ มินิจริงๆครับนี่เอาเบอร์โทรไปก่อนเลย นี่เบอร์โทรเจวิกเขานะครับ อยากได้สายเลี้ยงบรามันหล่อๆโทรมาหาเขาได้เลย
ชุดนี้
ครับ
ไซส์มินิ8ตัวค่ะ
ครับผม
ตัวละ 9,500 76,000 ไปเลยค่ะชุดนี้
76,000นะ
จ้ะ
วัวทุกตัวของเจวิกนี่ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนไปแล้วแน่นอนนี่
ชุดนี้
กี่ตัวนะกี่ตัวนะ 8นะครับตัวละ
8ค่ะ
9,500 มีสีขาวอยู่ตัวเดียวอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
4-5 เดือนค่ะ
ยานมแล้วยังอย่างเงี้ย
เพิ่งพากมา
เพิ่งพากมานะครับแต่ก็กินแล้วนะ
พากแม่มา
แต่ก็กินแล้วนะ กินฟางกินอาหารกินอะไรได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะกินฟางเก่งแล้ว
นี่นะครับเขาดูแลไว้แล้วนะครับนี่
รอดแล้วกินฟางกิน
ครับแบบนี้ไม่ถึงหมื่นครับ
หญ้าเป็นแล้ว
ตัวละไม่ถึงหมื่นนะครับราคาลองยกนะมาต่อรองกันได้ชุดนี้ ขยับมาอีกชุดหนึ่ง นี่ครับข้อของเจวิกนี่เขาจะแบ่งเป็นล็อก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 นะครับแบ่งเป็นรุ่นๆไปเลยรุ่นนี้
ชุดนี้6ตัวค่ะ
ครับผมอายุวัวประมาณเท่าไหร่
ประมาณ6เดือนชุดนี้
ครับ มีทั้งบรามันมีทั้งเล่มั่นนะ
จ้ะ
นี่จะเป็นเล่เล่นี่เป็นบรามันนะครับ
6ตัว 66,000 ไปเลยค่ะชุดนี้
ตัวละ 11,000 ต่อรองได้
ใช่ค่ะ
นี่คือราคาร้องนะครับไม่ใช่ราคาเอาเลยใช่ไหม
ค่ะราคาร้อง
นี่ตัวนี้สวยจัง นี่ ดูนะครับเป็นราคาร้องยกนะครับถ้าจะจับคู่อะไรก็มาคุยราคากันได้
6 ตัว ค่ะ
หรือจะโทรสอบถามเขาก็ได้เลยนี่มา ขยับมาอีก
ชุดนี้มี2ชุด
มีสองราคานะ
ค่ะมี2ราคา
ครับ
ตัวใหญ่ริมนั้นน่ะ
ตัวนี้มี
กับตัวเหลืองนี่
จับคู่กันคู่นี้
ค่ะ
ใช่ไหมคู่ใหญ่เนี่ยนะ
คู่นี้ ใช่ค่ะ 29,000
29,000 ตัวละ 14,500 นี่
ใช่ค่ะ
อายุวัวเท่าไหร่
คู่ใหญ่ อายุงัวประมาณ8เดือน
8 เดือนหนังดี
จ้ะ
นะครับเป็นวัวจากภาคอีสานแน่นอน วัวอีสานใช่ไหมตลาดอะไรนะ
จ้ะ สมเด็จกาฬสินธุ์
สมเด็จนะที่เดิมที่เดิมนี่ครับมาจากกาฬสินธุ์นะครับ
จ้ะ
14,500 ครับตัวนี้กับตัวนี้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆแดงๆนี่
ตัวเข้มนี่
นี่คู่นี้ 29,000 ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม 29,000 นะ
29,000
แล้วก็
3ตัวนี้ตัวละ 12,500
12,500 อายุประมาณเท่าไหร่นี่ครับ
เอาอายุไล่ๆกันนะคะ7เดือน
ครับผม แยกให้หน่อยแยกให้หน่อย 12,500 คูณ 3 เข้าไปนะ
จ้ะ
12,500 คูณ 3 นะพี่น้องนะจะเป็นแบบนี้นี่ตัวนี้ตัวที่ 1แล้วก็ตัวที่ 2 คู่นั้นนะ
จ้ะ
นี่ตัวที่ 2แล้วก็ตัวที่ 3 บางๆนิดนึงอันนี้ตัวนี้หนานะสนใจมาได้เลย
สีเข้มนี้ ใช่ค่ะ
มีอีกไหม
มีอีก2ล็อก
โอ้โหมีอีกครับไปดูครับไปดูกันครับ
<laughs> เต็มพิกัดวันนี้ นี่
เอาคู่นั้นก็ได้
คู่นี้
คู่นี้หัวโล้นทั้งคู่
จ้ะหัวโล้นจากการทำเขา
หัวโล้นจากการทำเขา หัวโล้นอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
35,500คู่นี้
คู่นี้35,500อายุวัวประมาณ
ใช่ค่ะ ได้ขวบแล้วค่ะ
ขวบหนึ่งแล้วนะ1 ปีขึ้นไปแล้วนะแบบนี้นะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทรงพ่อวัว นี่ขึ้นโชว์กันเลย
เอาไปกล่อมเอาค่ะ
ฮะ
เอาไปกล่อมเป็นพ่องัวได้
เอาไปกล่อมเป็นทรงพ่องัวได้ครับคู่นี้ครับหัวโล้นทำเขามาให้เรียบร้อยแล้ว35,500ครับผมมาชุดนี้
ค่ะคู่เหมือนเลยค่ะ ชุดนี้9ชีวิต
อายุวัวเท่าไหร่
จะแก่ๆหน่อยชุดนี้
อายุวัวประมาณ
ตรงอายุ เฮ้ย ลุก
9 ตัว
ตัวละ13,000ชุดนี้ค่ะ
13,000เป็นแก่ๆเป็นติดมีไทยๆนิดๆเป็นบรามันอายุดีครับแบบนี้อายุดีครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
แก่ หนังก้านๆดีชุดนี้ 8 เดือน9 เดือนได้ค่ะงัวชุดนี้
ครับผม 8 ถึง 9 เดือนนะ
จ้ะ
13,000ครับราคาร้องอยู่
13,000
อันนี้เอาไปไม่ยุบไม่ดองแล้วนี่พร้อมฉีดยา
ใช่ค่ะ
พยาธิบำรุงเลยครับเพราะว่าฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ
ค่ะ
บริการของเจวิกมีอะไรบ้าง
มีจอดสะพายฟรีแล้วค่ะส่งฟรีละแวกใกล้เคียงค่ะ
ครับผม มีรถส่งด้วยนะ
จะมีรถรับส่งค่ะ
ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องการขนส่งนะครับมาซื้อแล้วมีรถส่งแน่นอนนะสนใจก็มาสอบถามกันได้เบอร์โทรเจวิกครับ โอเคครับผม
0993789603ค่ะ
ชมสายเลี้ยงบรามันนะครับของเฮียนิดนะครับชุดนี้มาจาก อีสานนะ
อีสานครับ
ครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้
ตอนนี้ 8-9 เดือนครับ
ครับผม ทั้งหมด
13 ตัว
13 ตัวนะพี่น้องนะหนังดีๆทั้งนั้นเลยพี่ดู นี่โทนสีแดงๆครับมาไล่มาครับ ไอ้ที่ขาวๆก็จะเป็นโบ๊ทเนี่ย โบ๊ทมาแล้วกำลังมาแล้วขอบใบหูดำเนี่ย แข้งขาดำ เครื่องดำ13 ตัวนี้ร้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
15,500ครับ
ราคาร้องยกนะ
ครับ
ถ้าแยกแล้วครับ
แยกก็ เพิ่มมานิดหน่อยครับผมดูจำนวนตัวครับผม
อ๋อ ได้ครับ ดูจำนวนตัวเอานะครับ แต่ราคานี้15,500ร้องยกอยู่13 ตัวนะ สนใจก็มาหาเฮียนิดได้เลยนะครับเบอร์โทรครับ
ครับ 062-326-2428 ครับ
โอเคครับผม มาไล่อีกทีนึงครับ ชมอีกทีนึงเป็นลายตัวเผื่อชอบตัวไหนจะได้แคปรูปแล้วก็โทรถามกันได้นะครับ นี่นะ ดูแต่ละตัว ไปแล้วนี่ ตัวนี้โตเพื่อนนะ ตัวใส่ขุมนี่โตนะนี่ สวยเลยครับ วัวตัวเมียครับชุดนี้ของพี่กาลเกตนะ
สามแม่สามลูก
ครับผม ตัวไหนแม่นี่แม่นี้
นี่แม่นี้
ลูกไหนลูกตัวไหน
ลูกตัวนี้
เอ้ยลูกนางโตแล้วนะ คู่นี้เท่าไหร่พี่
ลองไว้60,000สามแม่
อ๋อตกแม่ละ20,000นะ
20,000
ไปนี่ครับนี่ลูกครับลูกตัวเมียโตแล้ว อันเนี้ยนี่ก็ลูกตัวเมียทั้งหมดนะ
นี่ก็ลูกตัวเมียนี่คู่นี้ แม่แดงลูกแดง
แม่แดงก็ลูกแดงเนี่ยครับทั้งหมดตัวเมีย6ตัวนะ6ตัวร้องไว้ที่
60,000
60,000 บาทต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
สายตัวเมียนะครับเป็นแม่ลูกนะ ใครอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงครับ ชัดเจนนะ แม่ขาวลูกขาวแม่แดงลูกแดงครับแม่ขาวลูกแดง
แยกได้
แยกได้ไหม
แยกได้
อยากได้นะอยากได้ชุดไหนอยากได้คู่ไหนก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมสอบถาม
แยกแม่แยกลูก
ทักมาขอเบอร์โทรได้นะ ตัวเมียทั้งหมดครับ อันนี้คือแม่ครับลูกตัวที่เท่าไหร่พี่เกตประมาณ
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่2นะ นี่ มาเลือกมาชมกันได้เลยครับชุดนี้ตัวเมีย นู่นละพี่นู่นละ
นี่ตัวละ10,000 กว่า
ไปดูตัวผู้10,000 กว่าครับ ชมตัวผู้10,000 กว่านะ กี่ตัว
หก ตัวละ17,500
17,500กี่ตัว
หก
ตัวไหนไม่ใช่ตัวนึง
หกตัวทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดนี้6ตัวเลยนะ นี่
คู่ใหญ่นี่ด้วย
ตัวโตมันมีคู่โตเลยนะ พัดฟันยังพี่เกต
ทัดฟันมีไม่ทัดมี
ราคาร้องยกนะครับ
ขุนได้ไล่ทุ่งได้
ครับผม 17,500ราคาร้องต่อรองได้นะครับ นี่ครับ เลือกมาชมกันนี่เบอร์โทรนี่ 0839611415 นะครับผม ของพี่เกตครับผม ชมวัวชโลเล่ครับผม ของทีมงานม่วงนะที่เห็นข้างหน้านี่เป็นตัวเมียนะยังไม่ผัดฟันเนาะ เขาใส่ขุมไว้แล้วนี่เป็นตัวผู้นะครับ
ยังครับ
ยังไม่ผัดฟันตัวนี้ผสมได้ยังอัด
ขวบกว่าแล้ว
หัวปีกว่าแล้วนะ
ถ้ารอมีสัตว์ก็ผสมได้แล้วครับ
ถ้าเป็นสัตว์ก็ผสมได้แล้วนะใกล้เคียง แม่รัดดังมาซะ ดังเสียเล็กน้อยนะ นี่เป็นตัวเมียนะ ขอตรงดี ขอตรงดีใช้ได้อันนี้เป็นตัวผู้คึกคักหัวโล้นทีเดียวหัวโล้นนะ คึกคักนี่ ชมครับใครอยากได้ไปเลี้ยงนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์ก็เอาไป คู่นี้ลองไว้ที่
ร้อง42,000ครับ
42,000 บาทนะครับราคาร้องของทีมงานม่วงนะ ตัวนี้ก็หน้าตาหล่อดีนี่ หล่อครับหล่อ
สวยดีฮะพี่
สวยนี่ ของทีมงานม่วงนะครับ เดี๋ยวในฉาบจะแต่งตัวให้สวยๆเลยตัดขุมออกเพราะว่า โห เลี้ยงจริงๆอันนี้เรียกคนเลี้ยงจริงๆนะดูนี่ รัดจมูกรัดดั้งไว้เนี่ย สวยนะครับตัวเมียตัวนี้สวยนะครับแนะนำนะไม่ใช่วัวเสียนะไม่เสียนะ
ไม่เสียไม่เสีย
เป็นวัวเลี้ยงดีวัวสาวนะครับติดต่อได้เลยครับเบอร์โทร
0898577891
โอเคครับผม